อะไรใช่มาเซ่สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอเข้าไปนะครับ อุ๊ย มาหาผู้ใดเหรอ อ่า มารับเลี้ยงเด็กครับ ถ้างั้นก็เข้ามาก่อนสิ เออพอดีผมเข้ามาแล้วครับ <laughs> แล้วเด็กที่จะให้เลี้ยงอยู่ตรงไหนครับผม ก็อยู่ตรงนี้ไง ฮะ คนเนี้ยนะ ทำไมหัวโตจัง โอ้โห วางก่อนเลย <laughs> เฮ้ย มีอะไรสนุกสนุกแล้วสิ อะไรเหรอ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกล้งน้องกันดีกว่า <laughs> ใครน้องกัน ฉันเนี่ย ถึงตัวยังเป็นเด็ก แต่สมองก็ยังเป็นเด็ก ชื่อของฉันคือโคนวย อ่ะนั่งนี้ก่อนละกัน เออ นายหิวไหม แล้วทำไมหัวสั่นอย่างนั้นอ่ะ แสดงว่าหิวใช่ไหม <laughs> หัวโยกเลยหิวจนหัวโยก อีเอาไป เอาไข่ไป เออ ไอ้หัวแววๆแบบนี้แหละชอบ เออหยิบจานได้ไหม หยิบจานตั้ง เอ้าตั้งไม่ได้ โอเค อี อี หยิบตู้เย็นมามีอะไรแปะได้ปะแปะได้ด้วย แปะ เออแปะแปะแปะหมดแปะหมดแปะชีสด้วย เออแถมอ่ะเออแล้วก็แตงกวาเออ พอแปะเสร็จแล้วเราก็ต้องเอา เข้าเตาอบไปเลย
ใจ ตัวเอง
What อะไรเนี่ย โอ้ยเนื้อต้มมาแมมจังเลยไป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 ล้างหน้าล้างตาหน่อยเป็นไงล้างหน้าล้างตาล้างหน้า เฮ้ยทำไรทำไร ทำไรเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นกดจัดโก้ไว้เลย ทำอะไรแลบโย่แลบโย่อะ เฮ้ย ดูสิห้องนี้มีอะไรไหม โอ้เครื่องซักผ้า โอ้โห ไปเลยเรารู้นายชอบเล่น มาเลยได้เวลาหมุนติ้ว ติ้ว <laughs> ว้าว ตาลายตาลาย <laughs> ตาลาย <laughs> เออเอาใหม่เอาใหม่แล้วกันเฮ้ยดูท่าจะชอบดูท่าจะ <laughs> โอ้ยไปแล้ว เฮ้ยแกทำอะไรเดี๋ยวไอพี่เลี้ยงฉันมึนหัวไปหมดแล้วโอ้ยโลกหมุนเลยทีเดียวเจียวนี่เลยได้เวลาเปลี่ยนชุดให้น้องนะครับผมโอ้ยน้องหน้าตาแบบว่าเจมแมวมาก <laughs> เป็นหัวแมวด้วยดูซิของเล่นมีอะไรบ้างอ่าปืนฟองน้ำปืนฟองน้ำ นี่เน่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 ปิ้ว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 ไอ้แกตามอะไรน่ะเอากลับไปเล่นบ้านไหมสลิปเปอร์ของพ่อ อี นี่เอาตั้งบนหัวได้ไหมตั้งบนหัวตั้งบนหัวตั้งบนหัวเออตั้งบนหัวไม่ได้นะนี่อะไรสลัดฟักทอง เฮ้ยเรามาแต่งชุด halloween กันดีกว่าน้อง โอ้โห เฮ้ยน่ารักอ่ะ โอ้โหเป็นชุด halloween เลยอ่ะเพื่อนๆอุ้ยสุดยอดเลยนี่เลยนี่เลยนี่เลยโอ๊ย อะไรเนี่ยใครลื้อของเล่นมาเนี่ยเกะกะบ้านเหลือเกินลูกกวาดลูกกวาดกินลูกกวาดเปล่าอี นี่กินไปเลยกินไปเลยกินไปเยอะๆเลยกินไปเยอะๆเลยกินให้ฟันผุเลยกินให้ฟันผุไปเลยเออเออ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
โอ้ยโอ้ ยขมคอโอ้ย โอ้ยมาตดอะไรตรงนี้เล่ามาลองถอดหมวกดูสินี่กินไปเลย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 เออโอ้โห โอ้โห เฮ้ยตัวอย่างใหญ่เลยอ่ะ หน้าตาจิ้มลิ้มมากเลย โอ้ยโอ้ ขมคออีกแล้วโอ้ยดังอะไรเนี่ยไปในเมื่อเราแต่งตัวแบบนี้แล้วเราก็ต้องไปงาน halloween กันดีกว่า ไปกันไปกันไปกันไปงาน halloween กันเถอะอุ้ย เฮ้ยนี่กล่องอะไร นี่มันกล่องอะไรกันไหนดูสิ เฮ้ยเครื่องดนตรีแหละทุกคน โอ้ สุดยอดเลย ตุ้งตุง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 วงวงวงตุงตึงตุงตึงตุงติงตุงโอ้ย อ้า ตกตกใจมาเลยเกือบตกเก้าอี้บ้าบอ เฮ้ยชุดตัวตลก ไหนดูสิโอ้ย โจ๊กเกอร์อุ้ย อะไรเนี่ย ตาอะไรตามมาเนี่ย อู้อุ้ยชุดนี้น่ากลัวจัง เฮ้อเดี๋ยวเรามานั่งกันดูก่อนสินั่งดูก่อนเออ เออชุดบาสได้ไหมชุดบาสชุดบาสอีกรอบเลยไอ้ไอ้ เออเรียบร้อยเฮ้ยไหนๆเราก็จะออกไปแล้วเดี๋ยวเราเล่นเกมซ่อนแอบกันดีกว่าโอเคไหมเดี๋ยวนายไปแอบนะแล้วเดี๋ยวเราไปหาโอเคป่ะงั้นเราเริ่มจากตรงนี้เลยแล้วกันโอเคไหม เดี๋ยวนายฟังกติกาให้ดีนะนายฟังก่อนดินายฟังกติกาก่อนดูทำหน้าเขาเดี๋ยวเราจะหานะแล้วก็ให้นายอ่ะไปแอบโอเคป่ะเดี๋ยวถ้าเกิดเราปิดประตูแล้วนายไปเลยนะโอเคนะรู้กันนะรู้เรื่องนะ เอานะหนึ่งสองสามเฮ้ฉันไปแอบแล้วนายมาหาเลยโอเคได้เลยอ่า นายอยู่ไหน เฮ้ยเสียงอยู่แถวนี้นี่ไงเฮ้เฮ้เจอแล้วนายที่ตั้งกว้างทำไมนายมาแอบตรงนี้เล่าเอาใหม่ละกันเอาใหม่เอาใหม่มามามาอีกรอบอีกรอบอือ มาเลยรอบนี้ เฮ้อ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 นายหาเราไม่เจอหรอกมามาท้าใช่ไหมท้าใช่ไหม นี่อยู่ที่อ้าว ไม่ได้อยู่ตรงนี้เหรออ้าวแล้วอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนกันเออ เฮ้ยให้หาเจอนะเฮ้ยจะให้ก็หาไม่เจอหรอก โอ้ อยู่ตรงนี้อ้าว อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้อ้าว อยู่ตรงไหนวะอยู่ตรงไหนวะเฮ้อเฮ้อเฮ้ออยู่ในนี้หรือเปล่าอ้าวล็อกอยู่โอเค อยู่ในนี้หรือเปล่าอ้าวไม่อยู่โอเค อ้าว อยู่ตรงนี้อ้าว แล้วอยู่ตรงไหนอ่ะนายนายอยู่ไหน นายอยู่ไหนกัน นายอยู่ไหนกันไอ้เจ้าหนูน้อย เฮ้ย เสียงอยู่แถวนี้โอ้าอยู่บนนี้เหรอโอ้โห แอบคนเนียนเลยเฮ้อแสดงว่านายพร้อมที่จะไปวัน halloween แล้วใช่ไหม โอเคพร้อมไปงั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่าชุดนี้มันดูน่ากลัวไงไม่รู้ <laughs> ไปนี่ชุดนี้ละกันจะได้เข้ากับธีม halloween งั้นเราไป งาน halloween กันดีกว่าไปเลยยูฮูไป กดลิฟต์แล้วเราไปกัน ไปงาน halloween กันทุกคน ฮ่าฮ่าฮ่า Happy Halloween